โอ้โห
Marked a location.
สวยเพน
ตายน็อก
โอเค
ปั๊มยาแล้ว
เป็นระวังชั้นสอง เขาพูดจริงนะเนี่ยมันอยู่จริงนะเนี่ย
ซ้าย
เล็งเต็มเต็มหัวทำไมมันไม่ยิงโดนหัว
มีรอดมุ้ย
ตลกจริง
มีคนที่ข้างใน
ป่ะเราไปกันไว้สามคน
เป้าอยู่ตรงหัวยิงโดนตัว โอเคเดี๋ยวเอารถเลย ตรงนู้นอ้าว
ลุย ไม่มีคนลง
มีคนลงมุมนี้เลยมุมใกล้นะ
ถ้าผมยิงแล้วมันไม่ขึ้นไอ้นี่อ่ะ มันไม่ขึ้นเป้าฮิตอ่ะ แต่ขึ้นเป็นฝุ่น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
น่าจะบอทเจ เฮ้ยกระโดดขึ้นไปสิครับน้อง
เอ้า
สามโดนปะ
ไม่โดนมันหลบไปพอดี
เอามันให้ตายโดนล้าน
กองไฟแล้วมันจะไม่ตกเหรอ
ไม่รู้อ่ะหนูอยู่นิ่งๆไม่เป็น ไม่รู้มันช่วยได้ไม่ได้
<laughs> โอเค
เฮ้ยรถมา จอด ตรงข้ามตรงหินมีรถจอดอีก เข้าหัวนอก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 
โอเคกลางถนนเลยอ้วน เพื่อนมันอยู่ใต้เนิน
เดี๋ยวตัวหลังเห็นพี่
โอเค ไม่อยากมา หลุมแถวนี้
ไอ้เหี้ยเกือบไม่โดน
ไม่เจอกันเท่าไหร่
เดี๋ยวไหนวะเทน
ไม่รู้พี่เนินล่างว้าเจอแล้ว
น็อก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 
โอเค โอเคเหี้ยตกใจ เมื่อกี้กรีดหลอกนะคนดูกรีดกรีดหลอกกรีดหลอก
เดี๋ยวขับรถไปแตะ ไอ้ก๊อฟชิวน็อกอยู่ไหนวะ
ผม
ตัวแรกอะ
เดินล่างปะ
อยู่เนินตรงก้อนหินนะผมยิงน็อกไปตรงที่พี่ไปทิ่มนะ
พี่เจอแค่ตัวเดียวนั้นนะ
กรีดหลอกคนดูกรีดหลอก
ค่ะ
หาไม่เจอจริงนะ ในตัวแรก
ข้างบักกี้ครับพี่
ไม่มี อยู่เลยวะ
เฮ้ย หรือว่า ฮาหรือ
อ๋อ ขอโทษเอ้ยมันเนียนเกิน
ใช่ไหม
เขาเนียนหรือกูตาถั่วก็ไม่รู้เนี่ยในพุ่มเนี่ยพี่ค้ามีโมซินคูณแปดนะเทน
อะไรพี่
แล้วเขาเนียนไหมอย่างเงี้ย เห็นว่าพี่เนียนไหม
ชุดแรกแล้วผมยิงไม่โดนแม่งชุดสองแม่งโดนหัวเฉย
เขานั่งงี้เนียนไหม
ไม่เนียนพี่ <laughs> ไม่เนียนเลยเจ
โอเค
เดี๋ยวหัวแดงเอา
มันน่าจะเกิดมาใหม่แล้วนะ
แล้วก็ไปยิงใหม่
เดี๋ยวบ้านเกิดยิงไม่โดนนะเมื่อกี้
มันมาทางนี้มันน่าจะเคลียร์เราแล้วมั้งตรงเนี้ย
มาไปลงโถส้วมเราก็ได้ มีจริงๆด้วย
มีมีโถส้วมเรามีเป็น สองตัวบวก
เฮ้ยไปดีไปดี
โอ้มันเจ็บมากเลยอ่ะ
ไปข้างบน สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
พี่ช่วยยิงช่วยน้องก่อน
Watch out!
ซ้าย ไปยิงช่วยแล้วกัน
เนาะ
ไม่เลย
วิ่งหนียังไง ข้างในเนี่ยพี่
โอ้เลือดหาย
โอ้โห
Marked a location.
สวยเพน
ไปน็อก
อ่ะสวยอ้วน
พี่แต่
มาไฟหลอกแล้ว
ตึ้ม หมด
มีตัวเนี้ยตรงนี้ด้วย อุ้ยระเบิด
โอเค
ปั๊มยาแบบ
เป็นระวังชั้นสอง เขาพูดจริงนะเนี่ยมันอยู่ตรงนั้น
ซ้าย
โอ้ยไม่โดนอีกตัวเจ
นี่ สวยอ้วน
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ เฮ้ยมีบอทวิ่งลงมาจากภูเขา
จีเดียนงอย่ายิงพี่ครับพ่อ
เคสบอกแล้วหนูล่ะ
<laughs> หนูไม่เป็นไรหนูยังทนไหว พิษบาดแผลแค่นี้ทำอะไรหนูไม่ได้หรอก
เกี่ยววิกกี้
อุ้ยอุ้ย
เออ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 
ชิบหายแล้ว
ต้นไม้นี้ เอาอีกแล้วยิงกูอีกแล้วกูยังไม่ทัน ทำอะไรเลย
เพราะมันน็อก นี่แล้วโดนกุหลาบแบบต้นไม้ผ่านทะลุ
ฝั่งซ้าย
ทะลุต้นไม้เป็นไงช็อก ต้นไม้ต้นกลาง
ต้นไม้ขวายังอยู่ปะน่ะ
น่าจะยังอยู่ครับ โหไม่ทันไรหมดเลยเหรอ
ที่
ซ้ายหมดแล้ว
ที่รัดมา เราต้องออกจากท่วมก่อนวะไม่งั้นเราไม่ได้ออกนะ
ใช่
ไปดิไปดิไปดิ
รถบักกี้ใช้ได้นะเจ หลอกหลอก เยี่ยมอีก เป็นหลอก ต้นไม้ต้นเดิม
ต้นไม้ไหนพี่
บ้านเหรอ
ต้นไม้ต้นเดิมต้นใหญ่ต้นหลัง
ทิมให้
ขากูเป็นอะไรก่อน ขาล็อก เดินลงจากรถไม่เป็น
ไม่มีเกาะ
ยังอีกนะไอ้ตรงนั้นน่ะ
อืมไม่จบ สักทีและในที่สุดก็ได้สโคป
เราใส่มาเลยปะ
ลุย
ตัวเองเร็ว
ทิ้งรถไว้ให้แล้ว
โอเค ปรับไปเองก็ได้
กรอบอยู่
กี่ตัวไม่รู้แต่บอกว่าทิ้งรถไว้ให้แล้ว
โดนหัวไปนัดหนึ่ง โดนนัดเดียวที่เหลือไม่โดนเลย
ตรงไหนวะเพียง
ฝั่งซ้ายเขาวงน่าจะต้นไม้เย่
ใช่นอนอยู่หลังต้นไม้ น็อกน็อก
กอบปีกอบชู
ใช่ ตายวงตายวง
เหยียบด้วย
หมูกระทะ ประมาณตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้โดนไปสี่เมตร พุดผ้า นอนล็อกนะ
อืม
น่าจะขึ้นมาจากนูนเหมือนกันนะ ใส่ว่า
ก็ครีก็ครีอุ้ยโจโจโจ
เจอแล้วต้นไม้ต้นนี้ ตัวระเบิดซะ ตั้ม